นุ่งสินนุ่งเสือมากะแลง ยางแล่งแตงแล่งแตงลงทง <laughs> กลับมาแล้ว โปรไฟล์ของคุณ โปรไฟล์ของคุณกำลัง ใช้ งานและสร้างรายได้อยู่นะ <laughs> กลับมาแล้ว แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ ฟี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  มือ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  อ้าวพักแค่นี้ก่อนกลับ กลับสู่ที่เดิม นอนได้แล้วนะ ศิวะแม่จดชื่อให้เขา เขาบอกน้องชื่ออะไรครับ ศิวกรแม่บอกว่า น้องชื่อศิวกร แม่ต้องไปให้ประดวงย้อมผมให้ละมัน มันไม่หายคันอะย้อมเองอะ เอ้มันยาวไปป่ะลูกเนี่ยต้องร่นอีกไหม พอดีไหมเนี่ย พอดีไหม
พอแล้วพอแล้ว
ถ้าหนูถ้าหนูกลับมาคือเอามาในไว้ในห้องเลยนะไว้โต๊ะไอ้แตมนะ อย่าไปไว้ข้างนอก มันมันไม่ได้เป็นไรหรอกมันเป็นมีฝุ่น ทีนี้กระเป๋าเราสีขาวไง แม่บอกเขาเอาแบบเอาแบบทนสุดอะ ใช้ยันปหกเลย
อืออืออือ
ลืมหนุ่มนครพนม เคยนั่งเรือชมสองฝั่งเวียงจันทน์ เจ้าจากพี่ไปหลายวัน เมื่อไหร่จอมขวัญ จะหวนกลับนา ถอดปลอกโทรศัพท์ไว้ด้วยหล่นเพลงเลย เสื้อขาดจองปองแจงแปง
โอ้โห น้ำตาท่วมแล้ว โอ้ยก็
ตามหาน้องแดง
อยากลอง
ตั้งแต่เดือนสาม พี่ยังอุตส่าห์เอาตังไปหยอดกระปุก
แม
เฝ้าติดเฝ้าตาม
่เอาไปโรงเรียน
อยู่โรงเรียนมีแล้วเนี่ย
ไม่เอา
ห้าสิบบาทเอาไปหยอดเลยโบ แม่บอกให้หยอดก็หยอด
แม่มันไม่มีเงินไปเนี่ย ไม่เข้าใจ
เคยไงไม่มีเงินไปโรงเรียนอ่ะเคยไง
ไม่เข้าใจอะไร
เก็บไว้มั่งเอาไว้ไปบ้านตา
แล้วใส่ได้ ก็สวยแล้วแม่ก็
วันนี้เธอ เล่นเราไปสองพันแล้ว
ไม่หนูไม่ เอ้า อะไรของ